บัวแผลผู้มืออะมีโอ
เออหมู
อามีเออเพอ มือได้ ผู้มืออามีโอ
เออจีบยาหมู พื้ถ้าอ่านล่าเพลมาเว้ย
เฮ้อผู้มือเหรอ โยผู้เล็กอะไรมาเหม่อ
เออหมูแพ้เอแน่อ๋อ
เออเออเออ
วันนี้เรียนเป็นไงบ้าง
ก็ได้อยู่นะแล้วพวกแกล่ะ
ก็ดีนะ
ฉันหิวข้าวมาก
ใช่ฉันก็หิว
เอ้าโบมากินข้าวด้วยกันสิ
มามา
นั่งเลยนั่งเลย
มาจ้ามากินข้าวกันเถอะวันนี้แม่ฉันห่อกะเพราหมูสับมาให้ฉันด้วยแล้วพวกแกล่ะ
ฉันน่ะเหรอไก่ย่างจ้า
ส่วนของฉันข้าวผัดสุดหรูจ้า
และของฉันสปาเกตตี้
ว้าวน่ากินจังเลย
โบโบแล้วแม่เธอห่ออะไรมาให้เธอกิน
ไม่รู้สิแม่ฉันห่ออะไรให้ฉันกิน
อุ๊ยมันคืออะไรอ่ะ
รสชาติเป็นไงอ่ะ
มันดูแปลกๆอ่ะโบ
เอ้าโบเธอไปไหน
โบจะไปไหนอ่ะ
ฮัลโหลหมู กับผู้น้องพ่อตาจะแหล อ๋อ เออ
นี่พวกแกฉันเบื่ออาหารพวกนี้หมดแล้วอ่ะ
ใช่ไหมอยากกินเมนูใหม่ๆบ้างอ่ะ
เบื่อ
อ้าวโบกินข้าวกับอะไรหรอ
ข้าวเบอร์อ่ะ กินไหมสุดแม่เราเองนะ
ไหนไหนไหนขอชิมหน่อย